สวัสดีครับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆสวัสดีครับคนทุกท่านที่ติดตามช่องสูตรหวยเพื่อนบ้าน คลิปนี้อยู่ที่หวยลาวนะครับวันที่6ธันวาคม5สูตรด้วยกันนะครับ ผลงวดล่าสุดที่ผ่านมานะครับวันที่4ผลออก3 5 3ล่าง6 3สูตรที่ให้ไว้เข้ามา2สูตรนะครับเด่นบนเข้าเลข5เด่นบนล่างเข้าเลข3เลขเด่นของงวดก่อนนะครับที่ให้ไว้ ตั้งแต่วันที่2นะครับงวดวันที่2ก็เลื่อนมานะครับ หยุดราชการนะครับ ถ้ามีการเลื่อนอีกนะครับก็คือจะเป็นงวดถัดไปนะครับจาก2ก็เป็น4เด่นบนนะครับเข้าเลข5เลข5มาหลัก10บน เด่นบนล่างเข้าเลข3นะครับเลข3มาด้วยกัน3หลัก หลักร้อย หน่วยบนแล้วก็หน่วยล่าง ผ่านไปแล้วนะครับของงวดก่อนถ้าพร้อมแล้วไปรับชมสูตร ตัวเลขสถิติของวันที่6ธันวาคมกันเลยครับ ก็ฝากกดติดตามนะครับกดไลค์กดแชร์ช่องสูตรหวยเพื่อนบ้านด้วยนะครับ แอดไลน์มาพูดคุยกันได้นะครับที่ @zd995 สำหรับหวยลาวพัฒนานะครับ ช่วงโค้งสุดท้ายนะครับก็จะให้น้อยชุดนะครับในไลน์กลุ่มของเรานะครับ อย่าลืมแอดกันมาเยอะๆนะครับ คำเตือน สูตรหวยที่นำมาแบ่งปัน เป็นข้อมูลทางสถิติและความน่าจะเป็น เพื่อใช้เป็นแนวทางสำหรับใช้ในการเสี่ยงโชคเท่านั้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะครับ ขอให้ทุกคนทุกท่านโชคดีครับ มาเริ่มกันที่เด่นบนนะครับเด่นบนในงวดนี้ใช้สูตรใหม่ สูตรนี้เข้ามาแล้ว14งวดนะครับจากสถิติย้อนหลัง เด่นบนนะครับ6ธันวาคม เลข9เลข0เลข4สูตรต่อไปเด่นล่างสูตรใหม่นะครับ เข้ามาแล้ว8งวดนะครับจากสถิติย้อนหลัง เข้าครบทั้ง2หลักนะครับอยู่3งวดจาก8งวด เป็นเบิ้ลอยู่2งวดนะครับ เด่นล่างงวดนี้ เลข1เลข3เลข4เด่นบนล่าง นี่สูตรเก่านะครับต่อเนื่องจากงวดก่อน เข้ามาแล้ว2งวดติดแล้วครับหลังจะปล่อยสูตรไป งวดล่าสุดที่เข้ามานะครับเข้ามาด้วยกัน3หลักนะครับเลข3ตัวเดียว เด่นบนล่าง เลข8เลข9เลข3สรุปเลขเด่นนะครับ เด่นบน904เด่นล่าง134เด่นบนล่าง893ใช้เลข9นะครับจัดชุดวัดใจ2ตัวบนเลข3จัดชุดวัดใจของ2ตัวล่าง เด่นรวมบนล่าง เป็นสูตรใหม่นะครับ เข้าแล้ว2งวดนะครับสูตรนี้10บนบวกหน่วยบนบวก0บวก1บวก2บวก1บวก1บวก1 8 9 1 2 3 4นำทั้ง6เลขมาวินกันเป็น2ตัวไม่รวมเลขเบิ้ล ได้2ตัวบนชุดนี้ครับ ชุดวัดใจนะครับ2ตัวบน19 29 39 49 89 04แล้วก็09กันเบิ้ล99 00 44 2ตัวล่าง จุดวัดใจ2ตัวล่างนะครับ13 14 2 3 3 4 3 8 3 9 6ชุดด้วยกัน กันเบิ้ลล่างจะเป็น1 1 3 3 4 4ก็ฝากไว้พิจารณากันด้วยนะครับทั้ง2ตัวบนและ2ตัวล่าง เด่น3ตัวบน สูตรใหม่นะครับ เข้ามาแล้ว2งวดนะครับสูตรนี้ หลักร้อยบวก10บน บวก0บวก1บวก1บวก4บวก1มีเบิ้ลมีหามนะครับ1งวด งวดล่าสุดนะครับ เราไม่ใช้นะครับเบิ้ลหาม 89045 นำทั้ง5เลขมาวินกันเป็น3ตัวไม่รวมเบิ้ลไม่รวมหาม ได้3ตัวโต๊ะทั้งหมด10ชุดดังนี้ครับ045 048 049 058 059 089 458 459 489 แล้วก็589 10 ชุดนะครับสำหรับ3ตัวโต๊ด ขอฝากไว้พิจารณาด้วยนะครับหวยลาวพัฒนานะครับ ทุกสูตรเป็นสูตรที่ได้จากการคำนวณ มีถูกมีผิดนะครับมีเข้ามีหลุด ใครชอบสูตรจากการคำนวณติดตามช่องของเราเอาไว้ได้นะครับ ก็ฝากกดติดตามนะครับกดไลค์กดแชร์ ช่องสูตรหวยเพื่อนบ้านนะครับ จะมีแนวทางมาแบ่งปันกันทุกงวดฟรีๆเน้นนะครับไปที่หวยลาวกับหวยฮานอย หวยลาวเป็นหวยลาวพัฒนานะครับทุกวันจันทร์พุธศุกร์นะครับมี2แนวทางเป็นชุดแบบนี้นะครับ แล้วก็สูตรปักหลัก แล้วก็หวยฮานอยมี2ฮานอยนะครับตอนนี้ฮานอยพิเศษกับฮานอยปกติ หรือว่าฮานอยธรรมดานะครับแล้วแต่จะเรียกกัน สำหรับคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนขอให้ทุกคนทุกท่านโชคดีร่ำรวยถูกหวยกันทุกคนนะครับ ไว้พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ